ครูขู่เขียนชื่อนักเรียนลงใน Death Note ทำให้เด็กเครียดหนัก เหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเหตุการณ์ที่คุณครูหนุ่มวัยราวๆสามสิบปี ประจำอยู่ที่โรงเรียนประถมศึกษาแห่งหนึ่งในจังหวัดฟุกุชิมะ ประเทศญี่ปุ่น ได้ออกคำสั่งอย่างชัดเจนว่า เดี๋ยวครูจะเขียนชื่อพวกเธอลงในสมุด Death Note ทั้งนี้เพื่อเป็นการเคี่ยวเข็ญให้ผลการเรียนของเด็กๆนักเรียนที่อยู่ในการควบคุมดูแลดีขึ้นนั่นเอง แต่กลับทำให้เด็กวัยประถมรู้สึกวิตกกังวล และกลัวว่าตัวเองจะมีอันเป็นไปเหมือนในพล็อตเรื่องจากการ์ตูนชื่อดัง คุณครูรายนี้ใช้ภาพสมุด Death Note ที่เปิดจากแท็บเล็ตของเขา พร้อมกับพูดข่มขู่เด็กนักเรียนในชั้นเรียน เหตุดังกล่าวเกิดขึ้นระหว่างเดือนพฤศจิกายนเรื่อยมาจนกระทั่งปิดภาคเรียนในช่วงปลายเดือนธันวาคม โดยเขาได้พูดขู่ว่าจะเขียนชื่อนักเรียนสี่คน ในระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม ลงในสมุด Death Note เหตุดังกล่าวสร้างความกดดันให้กับเด็กนักเรียนเป็นอย่างมาก จนกระทั่งได้มีการนำเรื่องไปร้องเรียนกับครูใหญ่ และบอกเล่าให้ผู้ปกครองได้ทราบ ทำให้มีการสอบสวน และพบว่ากรณีดังกล่าวเกิดขึ้นจริง คุณครูหนุ่มยอมรับว่าข่มขู่เด็กๆเช่นนี้จริง แต่ก็เพื่อเจตนาให้เด็กๆมีพัฒนาการทางด้านการศึกษาที่ดีขึ้นเท่านั้น หลังจากนั้นทางโรงเรียนประถมแห่งดังกล่าว ก็ได้เชิญผู้ปกครองเข้าพบ พร้อมกับเชิญคุณครูหนุ่มที่ตกเป็นคู่กรณี ได้มาพูดคุยและขอโทษกันอย่างเป็นทางการ พร้อมกับยอมรับผิดในการกระทำที่อาจจะไม่นึกถึงสภาพจิตใจของเด็กประถม ที่ยังไม่มีวุฒิภาวะในการแยกแยะพอ จนกลายเป็นการสร้างความกดดันให้กับเด็กๆแทน สื่อท้องถิ่นของจังหวัดฟุกุชิมะ ได้อ้างคำพูดจากครูใหญ่ของโรงเรียนแห่งดังกล่าว ระบุว่าเขารู้สึกไม่สบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เด็กๆก็เช่นเดียวกัน พวกเขาคงรู้สึกแย่กับคำขู่แบบนี้ แม้จะเป็นเรื่องในการ์ตูนเท่านั้น แต่ก็กระทบต่อสภาพจิตใจของเด็กในวัยประถมพอสมควร สำหรับเรื่อง Death Note หรือบันทึกมรณะ เป็นการ์ตูนชื่อดังของประเทศญี่ปุ่น ที่มีการดัดแปลงสร้างเป็นภาพยนตร์และวิดีโอเกม จนกลายเป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลก ซึ่ง Death Note เป็นเรื่องราวของสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง ที่มีพลังอำนาจในการสั่งฆ่าผู้ใดก็ได้ เพียงแค่เขียนชื่อของบุคคลคนนั้น ลงในสมุดบันทึกเล่มนี้ นั่นเอง